ปลายทางครับเพื่อนๆเก็บเงินปลายทางนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าแต่ละแบงค์นะครับราคานะครับจะเท่าไหร่กันบ้างนะครับ อะไรเอ่ย30นะครับเก็บเงินปลายทางก็คือนะครับแบงค์10 บาทนั่นเองนะครับถ้าตัวบาทสะกดผิดก็ขออภัยนะครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับเพื่อนๆนะครับแต่ว่าก่อนจะบอกว่า30 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะครับว่าสวยงามขนาดไหนนะครับนี่ก็คือแบงค์10 บาทนะครับผ่านใช้น้อยเอามากๆนะครับผ่านใช้น้อยเอามากๆนะครับมีไม่มากแล้วนะครับเพื่อนๆสั่งกันมาเยอะเลยนะครับเก็บเงินปลายทาง แบงค์ละ30 บาทนะครับเดี๋ยวเราต่อไปเลยนะครับนี่ขอวางไว้ก่อนนะครับ30 บาทนะครับขอวางไว้ก่อน30 บาทเก็บเงินปลายทางนะครับเพื่อนๆต่อไปนะครับต่อไปนะครับมาลุ้นกันนะครับอะไรเอ่ย40 บาทนะครับ40 บาทก็คือแบงค์นี้นะครับ พระเจ้าตากสินนะครับทรงม้านะครับเรามาชมเนื้อกันก่อนนะครับก่อนจะวางราคานะครับ ไม่ถึงพันใบแล้วนะครับเพื่อนตอนนี้มีไม่ถึงพันใบแล้วนะครับออกไปมากแล้วนะครับไม่ผ่านใช้กิ๊บกิ๊บแบบนี้เลยนะครับไม่ผ่านใช้กิ๊บกิ๊บแบบนี้เลยนะครับความสวยงามนะครับที่เพื่อนๆชอบก็คือพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับทรงม้าออกศึกนะครับแบงค์20นะครับจะเป็นแบงค์หลายๆอย่างที่เขาเอาไปทำพิธีต่างๆด้วยนะครับแล้วก็เป็นพระเจ้าตากสินออกศึกด้วยนะครับก็เป็นที่นิยมนะครับทำให้ตอนนี้นะครับมีไม่ถึงพันใบแล้วนะครับเดี๋ยวตีขอวางราคาก่อนเลยนะครับวางราคาก่อนนะครับ40 บาทครับเก็บเงินปลายทางครับเพื่อนสั่งกันมามากเลยนะครับ ต่อไปนะครับมาดูกันว่า ป้ายนี้100 บาทนะครับจะเก็บเป็นป้ายไหนนะครับขออนุญาตวางนะครับอย่าตกใจไปนะครับเพื่อน หักมุมกล้องนะครับนั่นแน่นี่นะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับเพื่อนๆที่ใบบาทนะครับใบบาทแบบนี้นะครับจะมีราคาแค่100 บาทนะครับมาชมนะครับแบงค์บาทนะครับมาชมแบงค์บาทกันนะครับเพื่อนสวยงามมากๆเลยนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับสวยแบบนี้เลยนะครับสวยแบบนี้เลยนะครับเนื้อนะครับ สวยอะครับพูดได้คำเดียวว่าสวยนะครับ มีสนิมบ้างตามกาลเวลานะครับสนิมกระดาษนะครับแต่โบราณสุดๆนะครับ แบงค์1 บาทนะครับราคาอยู่ที่100 บาทนะครับเพื่อนๆรีบสั่งกันเข้ามาเลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ100 เดียวนะครับ100 เดียวนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับสุดท้ายเวลาใกล้หมดนะครับแบงค์ร้อยช้างแดงครับเพื่อนๆแบงค์ร้อยช้างแดงนะครับแบงค์ร้อยช้างแดงนะครับแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆสวยเอามากๆนะครับผ่านใช้น้อยสุดๆนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับที่สำคัญนะครับ สมเด็จนะครับ อะไรนะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับทรงช้างนะครับก็เป็นอีกแบงค์หนึ่งนะครับที่เพื่อนๆนิยมกันสุดๆเลยทีเดียวนะครับมีไม่มากเลยนะครับมีไม่ถึง200ใบนะครับเพื่อนๆสั่งแต่แบงค์ร้อยช้างแดงแบงค์ร้อยช้างแดงและแบงค์ร้อยช้างแดงไม่บอกราคาทีใช่ไหมครับ150 บาทครับ เดี๋ยวจะให้ ID ไลน์ ไว้กับเบอร์โทรนะครับโทรมาสั่งได้เลยนะครับเพื่อนๆ150เก็บเงินปลายทางบาทเขียน